คลิปต่อเนื่องครับนี่ตรงนี้มีปั๊มด้วยแต่ว่าปั๊มแก๊ส ขวามือครับถนน3306อยู่นะครับ ขับรถมุ่งหน้าไป ตำบลบ่อฝ้าย นะครับออกมาจากลาวขวัญครับประมาณสัก 5-6 กิโลแล้วครับ ถนน3306เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับเปลี่ยนถนนเปลี่ยนเส้นทางนะครับเพื่อไปบ่อฝ้าย
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3488
เดี๋ยวซ้ายข้างหน้า3488นะครับแต่เส้นนี้ที่กำลังก่อนจะเลี้ยวนี่ก็คือ3306แต่เป็นสามแยกครับแต่เลี้ยวขวาก็ไปบ้านสะกระโจมเลี้ยวซ้ายก็ไปอำเภอด่านช้าง
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3488
นี่ฮะ ป้ายข้างหน้าบอก เราไป3488นะครับ ก็คือไปออกบ้าน
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3488 อีก
บ่อฝ้าย
8 กิโลเมตร
แล้วก็ไป ด่านช้างได้ บ้านหนองฝ้ายนะครับไม่ใช่บ่อฝ้ายขอโทษที กลับไปจากนี้ก็ไปด่านช้าง35 กิโล แฟกะเตี๋ยวอ้าวชื่อร้านนะแฟกะเตี๋ยวก็คือกาแฟแล้วก็เตี๋ยว แฟกะเตี๋ยวก็คือสองอย่างฮะกะคำว่ากะ โรงเรียนบ้านหนองโสม นี่วัดนี้สวยมากครับเนี่ยดูอะ ซ้ายมือ แต่ว่านักท่องเที่ยวคงไม่มีครับวัดอยู่ คงน้อยอ่ะแต่วัดสวย ไปบ้านหนองฝ้ายนะครับ ไปทางด่านช้างครับจากนี้ไปก็35 กิโลครับด่านช้าง ถนน3488ครับ ถนนรถสวนนะแต่ว่ากว้างขวาง บ้านหนองรีเลี้ยวซ้ายแต่เราตรงไปนะครับบ้านหนองฝ้าย ถนน3488ไปทางอำเภอด่านช้างนะครับ4 กิโลครับ หนองฝ้าย อ้าวลืมครับ <laughs> โอเคโอเคโอเคครับโอเคครับ ไปบ้านหนองฝ้ายนะครับไปบ้านหนองฝ้าย
อีก600 เมตรเลี้ยวซ้าย
3488ที่เขาบอกเราเลี้ยวซ้ายนี่คือเป็นถนนลัดนะผมรู้แล้วผมดูแล้วเป็นถนนเส้นทางลัด นะ แต่ผมต้องดูสภาพถนนก่อนว่าจะตัดสินใจไปทางลัดหรือเปล่า
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ขออนุญาตไม่เลี้ยวดีกว่าครับ โอ้มีอะไรครับเนี่ย ตลาดนัด หนองฝ้ายครับตาเต
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
นะฮะเราไม่เลี้ยวตามที่เขาบอกนะครับเพราะเรารีวิวเส้นทาง3488นี่ก็ถือว่าหนองฝ้ายแล้วนะ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
เนี่ยบ้านหนองฝ้ายแล้วนะเมื่อกี้ตลาดนัดอยู่ซ้ายมือ
โอ้มะม่วงโลละ10 บาท
ก็ลองทดกับ หนองฝ้ายนะครับบ้านหนองฝ้ายนะครับ อยู่ในอำเภอเลาขวัญนะครับบ้านหนองฝ้ายนะครับ สำนักงานเทศบาลตำบลหนองฝ้ายเมื่อกี้อยู่ฝามือนะครับ อันนี้คือตลาดของเขานะครับ ผมตั้งใจเข้ามานะฮะตั้งใจเข้ามาไม่อยากไปทาง เส้นลัดเมื่อกี้ที่จะไปนู่นเลย เป้าหมายที่จะไปครับแต่ให้รู้ว่านี่คือหนองฝ้ายแล้วนะครับ สภาพถนนเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็เป็นบ้านนะบ้าน แต่อยู่ในอำเภอเลาขวัญ นี่ มีหลายอย่างครับ CJ ก็มีครับ แล้วก็
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทกาญจนบุรี
เซเว่นยังไม่เห็น
3072
เซเว่นยังไม่เห็นครับ แต่มาเส้นอื่นไม่มั่นใจครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทกาญจนบุรี 3072
โอเคครับผมจบคลิปตรงนี้ครับบ้านหนองฝ้ายครับ
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทกาญจนบุรี